สวัสดีครับทุกคน ตอนนี้ผมอยู่ที่ Hamilton Shop ที่ Central Department Store นะครับ ซึ่งตั้งอยู่ในเมกะบางนานั่นเองนะครับ
ที่นี่เนี่ยเป็นช็อปใหม่ที่มีนาฬิกาโชว์ค่อนข้างจะเยอะมากนะครับ มีให้ดูหลากหลายรุ่นเลย แล้วก็ดีไซน์ออกมาเนี่ยเป็นสไตล์ใหม่ของ Hamilton แล้วนะครับ ก็สวยเลยนะ
วันนี้เนี่ยผมจะพามาดูนาฬิการุ่นใหม่หลายเรือนเลยนะครับ แล้วก็หนึ่งในเรือนที่เพื่อนๆเนี่ยผมว่าต้องสนใจกันแน่นอนนะครับ ก็คือรุ่นพิเศษที่ Hamilton เนี่ยไปร่วมมือกับทางภาพยนตร์เรื่อง Dune นะครับในการออกตัวพิเศษออกมาถึง สอง เรือนด้วยกันนะครับ ซึ่งตั้งอยู่ข้างๆผมแล้วนะครับ เพื่อไม่เป็นการเสียเวลามาดูกันเลยดีกว่านะครับว่าหน้าตาของรุ่นนี้มันเป็นยังไงนะ ก็อย่างที่เพื่อนๆเห็นนะครับว่านาฬิการุ่นนี้เนี่ย
ทาง Hamilton ได้ออกแบบนาฬิกาให้คล้ายกับ device ที่อยู่ในหนัง Dune นะครับ
ซึ่งหลายๆคนเนี่ยจะพอทราบกันอยู่แล้วนะครับว่า Hamilton เนี่ยคือหนึ่งในแบรนด์ที่ทำนาฬิกาให้กับหนังหรือว่าภาพยนตร์เนี่ยหลายเรื่องมากๆนะ คือเวลามีภาพยนตร์แบบฟอร์มใหญ่ๆออกมาเมื่อไหร่เนี่ยผมก็จะตั้งตารอเลยว่าเรือนเนี่ย Hamilton เขาจะแบบมีการทำนาฬิการุ่นพิเศษรุ่นไหนอะไรยังไงให้หรือเปล่านะครับ โดยที่ Dune เองเนี่ยก็เป็นหนึ่งในภาพยนตร์ไซไฟที่มีภาค สอง ออกมาแล้วนะครับกำลังฉายอยู่ในตอนนี้ด้วยนะ ซึ่งเป็นหนังที่ต้องบอกว่าหลายๆคนยกย่องให้เป็นบิดาแห่งภาพยนตร์ไซไฟอวกาศเลยนะครับ เรียกว่าเป็นบิดาแห่ง Star Wars เลยก็ได้นะครับ อันนี้หลายๆคนก็พูดถึงกันนะครับ
ชาวเฟรเมนชาวพื้นเมืองของดาวอาราคิสเขาจะมีอุปกรณ์อันหนึ่งที่เอาไว้เป็น shield เกราะป้องกันนะครับ
ซึ่งทาง Hamilton เองเนี่ยก็มีการหยิบเอา element หลาย ๆ อย่างจากนาฬิกาเรือนนั้นนะครับที่อยู่ในหนังเนี่ยเอามาทำเป็นนาฬิกาที่อยู่บนหน้าตาของรุ่น Ventura นั่นเอง ซึ่งแน่นอนนะครับว่า Hamilton คงไม่สามารถเอาแบบหน้าตาของนาฬิกา Desert Watch บนในหนังเนี่ยเอามาทำได้แบบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ เพราะว่าหน้าตาเขาจะดูแบบมีความไซไฟมาก ๆ คือเอาจริงใส่ดูเวลาจริง ๆ คงจะไม่รู้เรื่องนะครับ เขาก็เลยมีการลดทอนรายละเอียดนิดหน่อย แล้วก็หยิบเอาโมเดลที่ขายดีมาก ๆ อย่าง Ventura เนี่ยแล้วก็ใส่ element หลาย ๆ อย่างที่มาจากนาฬิกาในหนังเนี่ยเข้าไปนะครับ โดยก็จะออกมาเป็นนาฬิกาทั้งหมด สอง เรือนตัวนี้นะครับ โดยที่เรือนแรกเนี่ยก็จะเป็นรุ่นหนึ่งที่ต้องบอกว่ามีการใช้ element ตัวนาฬิกา Desert Watch ในหนังเนี่ยมาใส่เป็นหน้าปัดด้วยนะครับ ก็คือตัวนี้นะ ซึ่งหน้าปัดเนี่ยก็จะเป็นดิจิตอลนะครับ โดยที่ตัวนี้จะชื่อว่า Hamilton Ventura Edge Dune นะครับ ซึ่งก็เป็นรุ่นที่มีการนำเอา Ventura นี่แหละมาปรับปรุงให้หน้าตาดูมีความคมมากขึ้น เพราะว่า Edge เนี่ยก็แปลว่าขอบใช่ไหมครับ ดังนั้นเนี่ยหน้าตามันก็เลยดูมีความเหลี่ยมๆหน่อยนะครับ มีขอบมีสัน แล้วก็สังเกตดูว่าหน้าปัดด้านในเนี่ยเขาจะมีการใช้ลวดลายที่แบบมันเหมือนกับยกมาจากตัว Desert Watch ที่มันอยู่ในหนังเลยนะครับ เอามาใส่บนหน้าปัดเลย แล้วก็จอบนจอล่างเนี่ยก็เป็นจอดิจิตอลไป ซึ่งความพิเศษอีกอย่างหนึ่งของเรือนนี้นะก็คือเราสามารถกดปุ่มเปิดไฟหน้าปัดได้นะครับ คือตอนแรกเนี่ยตอนที่เราไม่เปิดไฟอ่ะมันก็ยังพออ่านค่าได้นะ เป็นนาฬิกาดิจิตอลเท่ๆอันหนึ่งอ่ะ แต่พอเรากดเปิดไฟปั๊บนะครับ มันจะเรืองแสงเป็นไฟสีฟ้าขึ้นมา ซึ่งแสงสีฟ้าเนี่ยเขาก็สื่อสารถึงดวงตาของชาวเฟรเมนที่อยู่ในหนังนั่นเองนะครับ เพราะว่าในหนังเนี่ยถ้าเกิดใครที่ติดตามดู Dune มาก็จะรู้ว่าชาวเฟรเมนเนี่ยเขาอยู่บนดาวอาราคิสซึ่งแบบมันมีสิ่งที่เรียกว่า spice อยู่ ซึ่งเวลาแบบอยู่ไปนานๆนะครับมันก็จะได้รับอิทธิพลของ spice แล้วก็ทำให้ดวงตาเนี่ยเป็นสีฟ้า ดังนั้นเนี่ยสีฟ้าก็เลยมาเป็นสีหนึ่งที่สื่อสารของชาวเฟรเมนบนดาวได้เป็นอย่างดีเลยนะครับเขาก็เลยนำเอาสีนั้นเนี่ยมาทำเป็นสีของ backlight ที่เราสามารถกดเปิดไฟในดวงนี้ได้นะครับ อันนี้ก็ถือว่าเจ๋งมากๆเลยนะ เป็น detail หนึ่งที่หลายๆคนที่เป็นแฟนหนัง Dune เนี่ยจะต้องชอบแน่นอนนะครับ โดยที่หน้าตาก็จะดูแบบมีความ oversize หน่อยนะครับ เพราะว่ามันอยู่บน Ventura ที่ไซส์ค่อนข้างจะใหญ่ เวลาใส่ขึ้นข้อเนี่ยก็จะแบบดูทะมัดทะแมงนะครับ ดู sport sport ดูแบบเป็นนาฬิกาเท่ๆ แล้วก็มีกิมมิคได้แบบดีมากๆนะครับ อันนี้แฟนหนังต้องชอบแน่นอนนะครับ อันนี้ก็เรือนแรกที่เขาเอามาทำนะ ราคาก็ แปดหมื่นแปดพันสองร้อย บาทนะครับ ราคาป้าย นี่ก็เป็นเรือนแรกของตัว Dune ที่เอามา collab กันนะครับ ส่วนเรือนต่อมาเนี่ยก็คือ Hamilton Ventura เอ็กซ์ เอ็กซ์ แอล Bright Dune นะครับ ซึ่งคอนเซปต์จะแตกต่างกับตัวเมื่อกี้นิดนึง คือตัวเมื่อกี้มันจะเป็นการเอาตัว Desert Watch เนี่ยเอามาใส่บนหน้าปัดประมาณหนึ่งเลย มีโครงเป็น ทรี ดี ขึ้นมา มีความนูน มีความแบบมีมิตินะครับ แต่ว่าตัว Bright Dune เนี่ยเรียกว่าเป็นการเอา Ventura ที่แบบเป็นมีมีความแบบเรียบๆมากขึ้นอ่ะ ไม่ได้ดูหวือหวามากเท่ากับเรือนเมื่อกี้นะครับ หน้าปัดจะดู clean ขึ้น ดูเรียบร้อยขึ้น แต่ว่าก็จะใช้เส้นสายที่แบบคงดึงมาจากตัว Desert Watch อยู่นะครับ เอามาวางบนหน้าปัด แล้วก็สามารถกดเปิดไฟให้ตัวเส้นสายเนี่ยมันเรืองแสงขึ้นมาเป็นสีฟ้า ซึ่งก็มาจากดวงตาของชาวเฟรเมนเนี่ยแหละนะครับ ซึ่งก็จะดูเรียบร้อยมากขึ้น แล้วก็ใส่ใช้งานได้ง่ายขึ้น คือว่าง่ายๆไอตัว Edge เนี่ยมันจะดูแบบมีความเป็นไซไฟมากๆอ่ะ ดูเป็นนาฬิกากิมมิคจัดๆเลยนะครับ แต่ว่าตัวที่เป็น Bright Dune เนี่ยมันจะแบบดูเป็นนาฬิกาใส่ใช้งานได้จริงพอสมควรอ่ะ คือใส่แล้วแบบไม่ได้เขิน ไม่ได้ดูเป็นนาฬิกาที่มันกระโดดมาจากหนังมากนะครับ ก็น่าจะใช้งานได้ง่ายขึ้นประมาณนึง แล้วก็มาในไซส์ที่แบบใหญ่พอๆกันเลยนะครับ ก็ตามชื่อรุ่นนะ เอ็กซ์ เอ็กซ์ แอล ก็คือรุ่นที่แบบมันใหญ่มากๆอยู่แล้ว ส่วนราคาของเรือนนี้เนี่ยก็จะอยู่ที่ หกหมื่นสองพันหกร้อย บาทนะครับ ซึ่งทั้งสองเรือนเนี่ยเพื่อนๆลองดูนะครับว่ามันจะมาพร้อมกับ packaging ที่มันเจ๋งมากๆนะครับ คือ packaging เขาเนี่ยมันจะเป็นแบบเหมือนเป็นโดมครอบลงไปอ่ะ โดยที่ถ้าเกิดเรามาดูด้านในนะครับ ตรงถาดด้านในนะ เราจะเห็นว่านาฬิกาเนี่ยมันวางอยู่บนถาดที่แบบมันเป็นแท่นโชว์อ่ะ ซึ่งเรือนนี้ด้านล่างอ่ะมันเป็นแท่นโชว์ที่แบบมันเป็น texture ของทรายอ่ะนะครับ แล้วก็ตัวเนี้ยแท่นโชว์มันจะเป็น texture แบบสีน้ำเงินเข้มๆ ซึ่งก็สื่อสารถึงสีของชาวอาราคิสนี่แหละนะครับ อันนี้ก็เป็นกิมมิคอย่างนึงที่เขาให้มา แล้วก็อีกอันนึงที่เจ๋งมากเลยนะ ก็คือถ้าเกิดเพื่อนๆมาส่องดูด้านในเนี่ยขอบๆอ่ะ เพื่อนๆจะเห็นแบบเหมือนเป็นเสาวิหารกลมๆนะครับ แล้วก็จะมีเท็กซ์ตัวอักษรล้อมรอบอยู่นะครับ เป็นคำพงคำพูด ซึ่งอันเนี้ยก็เป็นบทสวดของชาวเฟรเมนนั่นเองนะครับ ที่เขาเอาไว้สวดเพื่อแบบเอาไว้ต่อสู้กับความกลัวอะไรแบบนี้นะครับ ก็เป็นที่มาที่ไปจากในหนังด้วย อันเนี้ยใครเป็นแฟนหนังอินแน่นอนนะครับ ซึ่งทั้งหมดทั้งมวลเนี่ยก็เรียกว่าทำให้แค่กล่องอ่ะก็เป็นหนึ่งใน collector item ที่แบบต้องมีแล้วสำหรับคนที่ชื่นชอบภาพยนตร์เรื่อง Dune นะครับ ก็ยังไงผมว่าทั้งสองเรือนนี้ไม่ควรพลาดด้วยประการทั้งปวงนะ แต่ว่าทั้งสองเรือนเนี่ยเป็นระบบควอตซ์ทั้งคู่เลยนะครับ ซึ่งก็ดีนะตรงที่แบบไม่ต้องมาตั้งเวลาปรับจูนเวลาอะไรนะครับ อันนี้ก็ลองดูนะครับว่าเพื่อนๆชอบเรือนไหน ส่วนผมเนี่ยถ้าเกิดให้ผมเลือกจริงเนี่ยผมเอนเอียงไปทางตัวแรกนิดนึงนะ ตัว แปดหมื่นแปดพัน นะครับ อันนั้นก็จะแบบดูมี ทรี ดี ดูมีความแบบเป็น Dune มากๆ ดูเท่มากๆเลยนะครับ อันนี้ก็เป็นตู้แรกนะครับ ตู้ต่อมานะครับก็เป็นหนึ่งในนาฬิกาที่เพิ่งออกมาใหม่เหมือนกันนะครับ ก็คือตระกูล Hamilton Khaki Aviation Pilot Day Date Auto นะครับ แล้วก็จะมีบางเรือนที่แบบไม่มี Day Date ด้วยก็จะเป็นรุ่น Auto ธรรมดานะครับ ซึ่งก็เป็นตระกูลคากีที่หลายๆคนชื่นชอบกัน แต่ว่ารอบนี้มันจะมาเป็นหน้าตาที่ค่อนข้างจะแบบเป็นนาฬิกาทรงนักบินนิดนึง ก็คือจะมีตัวอักษรที่มันใหญ่นะครับ แล้วก็สังเกตดูว่ามันจะมีหลักสเกลที่ด้านนอกเนี่ยมันจะเป็นสเกลนาที เพื่อให้นักบินเนี่ยสามารถอ่านเวลาเป็นนาทีได้ง่ายนะครับ แล้วก็จะมีสเกลชั่วโมงอยู่ด้านใน คือว่าง่ายๆเวลานักบินเขาต้องพลิกข้อมือขึ้นมาเพื่อดูเวลา เขาก็สามารถดูได้เลยว่าตอนนี้กี่ชั่วโมงกี่นาทีแล้ว เพราะว่าเขาจะมีสเกลบอกเวลาทั้งสองแบบเลยนะครับ โดยที่ตัวใหญ่เนี่ยก็จะเป็นตัวที่แบบมีช่อง day แล้วก็ช่องเดทมาด้วย ก็คือช่องวันแล้วก็วันที่นั่นเอง ก็สำหรับคนที่อยากจะอ่านเวลาแบบครบๆนะครับ ตัวไซส์ใหญ่เนี่ยก็สามารถอ่านได้เลยนะครับ อันนี้ก็มีมาให้นะ ซึ่งก็จะมีหลากหลายสีสันเหมือนกันนะครับ แต่ว่าอย่างที่เราเห็นวันนี้เนี่ยก็จะมีตัวหน้าขาวมาให้ดูนะครับ แล้วก็สายหนังเนี่ยจะแบบมีลวดลายนะครับ แบบพิมพ์เป็นโลโก้เหมือนการบินแบบเป็นปีกนกอะไรมาด้วย ซึ่งก็เท่มากๆนะ คือหน้าขาวกับสายน้ำตาลเนี่ยเป็นคู่สีที่มัน combo เข้ากันอยู่แล้วนะครับ แล้วก็ lume เนี่ย lume เขียวปี๋เลยนะครับ อันนี้เรืองแสงได้ที่มืดได้ดีแน่นอนนะครับ แล้วก็สำหรับคนที่ข้อมือเล็กๆนะครับ เพราะช่วงนี้เนี่ยกระแสคนข้อมือเล็กกำลังมาใช่ไหมมันก็จะมีไซส์เล็กด้วยเหมือนกันนะครับ เป็นไซส์ที่แบบลงมาเหลือ สามสิบหก มิล มีทั้งแบบรุ่นที่หน้าตามันออกแนวแบบสาวๆนิดนึง อย่างตัวหน้าขาวเนี่ย lume อ่ะเป็นสีแบบอมครีมครีมติดชมพูนิดนึงด้วยนะ แบบไข่ไก่ประมาณนึงอ่ะ ซึ่งแบบผมว่าดีมากนะครับ เข้ากับเข็มแนว rose gold มากๆเลย แล้วก็สายหนังเนี่ยเป็นสายหนังพรีเมียม texture ดูสวย แล้วก็สีขาวๆดูแบบคุณหนูมากๆ หรือว่าถ้าเกิดเป็นผู้ชายที่แบบอยากได้ความแมนๆขึ้นมาหน่อย สีไม่อยากให้มันสาวมาก แต่ว่าต้องการไซส์เล็กอยู่เหมือนกันเนี่ย ก็ลองดูที่เป็นตัวหน้าดำสายเหล็กก็ได้นะครับ ซึ่งสายของเขาเนี่ยต้องบอกเลยว่าคุณภาพดีมากๆเลยนะครับ คือมันเป็นสายเหล็กที่มันมีการลบเหลี่ยมมุมแบบเป็น diamond cut เป็นแบบ bevel cut มาด้วยอ่ะ คือมันอารมณ์แบบเหมือนอัญมณีที่มันมีการสะท้อนแสงได้นะครับ อันนี้เป็นคุณภาพสายที่ผมว่าถ้าในงบประมาณนี้เนี่ยตัวนี้ก็คือแบบตัวที่สามารถชนได้ทุกตัวเหมือนกันนะครับ อันนี้คือดีมากๆเลย แล้วก็หน้าตามาแนว field watch แต่ว่ามีความเป็น aviation มีความเป็น pilot อยู่แล้วนะครับ อันนี้ก็เป็นตัวหน้าดำใส่ง่ายใส่สบายนะครับ คนข้อมือเล็กแบบผมนี่คือถูกใจเรือนนี้มากๆนะครับ อันนี้ลองมาดูกันได้ใครที่อยากได้นาฬิกาแนวลุยๆหน่อยแต่ว่าไซส์เล็กๆก็ตอบโจทย์แน่นอนนะครับ ก็ประมาณนี้นะครับสำหรับ สอง ตู้ด้านหน้านะครับ เดี๋ยวไปดูตู้อื่นกันว่ามีอะไรให้ดูอีกบ้างนะครับ ตามมาเลยครับ โอเคนะครับ แล้วก็มาถึงอีกหนึ่งตู้ที่ผมว่าน่าสนใจมากๆนะครับ นั่นก็คือ คอลเลกชัน Hamilton Ventura Blue นั่นเองนะครับ โดยที่ คอลเลกชัน Blue เนี่ยมันมีที่มาที่ไปจากเพลงที่ชื่อว่า Blue Suede Shoe ของ Elvis Presley นะครับ ซึ่งเชื่อได้เลยว่าถ้าเกิดพูดถึงชื่อเพลงนี้เนี่ยหลายๆคนต้องรู้จักแน่นอนนะครับ เพราะว่าเป็นหนึ่งในเพลงที่ดังมากๆในยุคสมัยก่อนนะ ถ้าเกิดเป็นแบบโอเค อาจจะวัยรุ่นวัยรุ่นหน่อยเนี่ยอาจจะแบบไม่ค่อยคุ้นเท่าไหร่นะครับ แต่ถ้าเกิดลองไป search ใน Google ดูนะครับ หรือว่าลองดูใน YouTube นะ ลองเอาชื่อเพลงเนี่ยไป search ดูนะ Blue Suede Shoe หรือว่ารองเท้าหนังกลับสีน้ำเงินนะครับ เราจะแบบคุ้นเคยกับเมโลดี้มากๆนะครับ เพราะว่านี่คือหนึ่งในเพลงที่เป็น iconic ตลอดกาลของโลกเลยก็ว่าได้นะครับ โดย Hamilton เองเนี่ยก็เลยนำเอาสีของ Blue Suede Shoe เนี่ยมาทำเป็นนาฬิกาตระกูล Collection Hamilton Ventura Blue นั่นเอง ซึ่งอันเนี้ยมันก็สอดคล้องกันอีกอย่างหนึ่งก็คือ Elvis Presley เนี่ยก็คือราชา rock and roll ที่โด่งดังมากๆในสมัยก่อนนะเขาก็เป็นหนึ่งในแฟนที่เขาใช้นาฬิกา Hamilton Ventura อยู่แล้วด้วยนะครับ มันก็เลยยิ่งเข้ากันได้ดีมากๆนะ ก็เลยออกมาเป็นนาฬิกาทั้งหมดเนี่ยหกเรือนนะครับ แต่ว่าในเนี้ยจะมีโชว์แค่ ห้า เรือน เพราะว่าจริงๆมันจะมีเรือนที่แบบเป็นเรือนทองสายทองอยู่ด้วย แต่เนี้ยจะมีแค่ตัวเรือนทองสายน้ำเงินนะครับ โดยที่เขาก็จะใช้จุดเด่นของแบบสีน้ำเงินน้ำเงินที่แบบมันมีความเข้มๆหน่อยอ่ะมาทำเป็นหน้าปัดแล้วก็สายนะ คืออย่างรุ่นที่เป็นสายหนังเนี่ยก็จะเป็นสายหนังที่ texture เนี่ยแบบดูพรีเมียมมากๆนะครับ แต่ว่าถ้าเกิดเป็นรุ่นที่เป็นสายเหล็กเนี่ยก็จะเป็นสายเหล็กแบบเป็นขั้นอ่ะเป็นเส้นๆนะครับ ก็ออกมาดูวินเทจดูย้อนยุคมาก แล้วก็อีกจุดหนึ่งที่ผมชอบมากเนี่ยคือเรื่องของไซส์นะครับเขาทำเป็นไซส์ที่แบบมันค่อนข้างจะเล็กนะไม่ได้ใหญ่มาก ซึ่งคนข้อมือเล็กๆแบบผมเนี่ยจะต้องถูกใจแน่นอนนะครับ เพราะว่าหน้าตาเขาเนี่ยมันมาแนวแบบคลาสสิกย้อนยุคอยู่แล้วนะครับ แล้วก็ยิ่งไซส์มันแบบนี้อีกปั๊บเนี่ยยิ่งใส่ง่ายนะครับ ยิ่งใครที่แบบเป็นแฟนเพลงนะหรือว่าผมเชื่อได้เลยว่าจะต้องมีเพื่อนๆหลายคนเนี่ยที่มีแบบผู้ปกครองหรือว่าญาติผู้ใหญ่ที่แบบชื่นชอบเอลวิสอ่ะอย่างผมเองเนี่ยครอบครัวผมหลายๆคนก็ชอบเอลวิสมากๆนะครับถ้าเกิดเขาได้นาฬิการุ่นนี้ไปนะครับแล้วแบบเราเล่าเรื่องราวเขาว่าเฮ้ยเนี่ยมันมีที่มาจากเพลง Blue Suede Shoes ของ Elvis Presley ในสมัยก่อนนะถ้าเกิดรู้จักนะครับถ้าเกิดเขาแบบอินกับเอลวิสเนี่ยจะต้องแบบกรี๊ดกร๊าดกับเรือนนี้สุดๆแน่นอนนะครับเพราะว่านี่คือหนึ่งในแบบนาฬิกาที่ทำมา reference มาจากเพลงในตำนานเพลงนั้นนั่นเองนะครับซึ่งก็ลองเลือกดูว่าจะเอาแบบไหนนะมันมีทั้งหน้าเรียบสามเข็มนะครับแล้วก็หน้าที่แบบเป็นการจับเวลา chronograph ซึ่งก็แบบผมก็งงเหมือนกันว่าเขาสามารถยัดตัวฟังก์ชัน chronograph ลงไปในหน้าปัดสามเหลี่ยมเล็ก ๆ แบบนี้ได้แบบเซอร์ไพรส์เหมือนกันนะครับเจ๋งมากๆเลยนะครับก็ลองมาเลือกดูได้ ซึ่งแบบดีทุกตัวเลยนะครับสายเหล็กสายหนัง แล้วก็ตัวเรือนทองก็สวยนะครับอันนี้ก็ใส่ดีใส่สบายมากเหมาะกับเทรนด์ในยุคปัจจุบันสุดๆที่เป็นนาฬิกาข้อมือเล็กนะครับก็ประมาณนี้สำหรับตู้นี้นะครับอ่ะเดี๋ยวลองมาดูตู้อื่นๆรอบๆกันดีกว่าว่ามีอะไรน่าสนใจบ้างครับตามมาเลยครับ ตู้นี้เนี่ยก็เป็นตู้ของทาง Jazz Master นะครับซึ่งเป็นคอลเลกชันที่หลายๆคนเนี่ยถ้าเกิดชอบในการแนว dress dress หน่อยแนวแบบใส่เรียบหรูไปทำงานเนี่ยอันนี้ตอบโจทย์แน่นอนครับเพราะว่าหน้าตาจะมาเรียบๆเลย แล้วก็บางเรือนก็จะเปิดโชว์กลไกด้านในคร่าวๆประมาณนึง แต่ว่าผมชอบการเปิดหน้าปัดของ Hamilton มากๆเลยอ่ะคือแบบเขาจะมีการเปิดแบบมีความ unique มากอ่ะคือเปิดนั่นเปิดนี่มีความโค้งมีรูปทรงที่ไม่เหมือนกับการ Open Heart ทั่วๆไปเลยนะครับอันนี้คนที่ชอบแนวเดรสแนวหรูเนี่ยก็มาดูกันได้นะครับซึ่งผมชอบตระกูล chronograph เขามากเลยนะพอเป็นชื่อ Jazz Master แต่ว่าหน้าตามาเป็น chronograph แบบนี้มันค่อนข้างจะมีความแบบที่ใส่แบบหรูๆได้เลยนะครับอย่างเรือนทองเงี้ยใส่กระสูทได้แบบสบายๆเลยนะครับอันนี้ไปงานทางการได้สบายเลย หรือว่าจะเป็นรุ่นที่แบบเปิดหน้าเยอะๆหน่อยก็มีนะครับประมาณนี้นะถ้าคนชอบหน้าเรียบๆก็ประมาณนี้ได้เลยนะครับอ่ะมาดูตู้ต่อไปกันดีกว่านะครับ ฝั่งนี้เนี่ยก็จะเป็นตระกูลคากีนะครับคาเก Aviation แล้วก็คากีทั้งหลายนะครับก็จะไล่มาเลยนะครับตัวที่แบบเป็นไซส์เล็กๆเป็น hand winding ซึ่งไอเนี้ยเป็นรุ่นที่แบบผมชอบมากเหมือนกันเพราะว่าไซส์แบบมันเล็กมากอะแล้วก็หน้าตาทรงเคสเขาดูมีความแบบ unique มีเอกลักษณ์มากๆเลยนะครับราคาก็โอเคด้วยนะครับเริ่มต้น สามหมื่น กว่าบาทหรือว่าจะเป็นทรงนาฬิกาที่ใหญ่ขึ้นมานิดนึงนะครับก็เป็นตระกูลนี้นะครับก็เป็นตระกูลคากี Aviation ทรงนักบินวินเทจย้อนยุคนะครับหรือว่าถ้าเกิดจะหน้าปัดแบบเป็น Navigator แบบนำทางดูจริงหน่อยก็มีให้เลือกเหมือนกันนะครับซึ่งอันนี้ก็เป็นรุ่นที่ Hamilton มีขายมาพักใหญ่ๆละหรือว่าจะเป็นตระกูล Diver ก็มีนะครับจริงๆหลายๆคนไม่รู้นะว่า Hamilton เนี่ยมีตระกูล Diver ด้วยแล้วก็ทำมาได้ดีด้วยนะครับอย่างเงี้ยเป็นรุ่นคากีสกูบ้านะครับซึ่งหน้าตาดีมากนะอย่างไอตัวหน้าขาวขอบน้ำเงินเนี่ยเป็นอะไรที่ผมชอบมากเลยแล้วก็มันมีสองไซส์ด้วยคือเจ๋งมากๆนะครับแต่ว่าสังเกตนิดนึงนะอันนี้ใครจะซื้อลองมาดูนิดนึงก็คือตัวคากีสกูบ้าหน้าขาวขอบน้ำเงินเนี่ยถ้าเกิดไซส์ใหญ่เนี่ยเข็มวิจะมีสีแดงแต่ถ้าเกิดไซส์เล็กเนี่ยเข็มวิมันจะแบบขาดสีแดงไปนิดนึงนะครับมันอาจจะดูไม่ดุดันเท่าก็ลองมาเลือกกันดูได้ว่าชอบแบบไหนนะครับหรือจะเป็นแบบสีสีหน่อยนะครับแบบนี้ก็มีให้เลือกนะครับมีการใส่สีนั่นสีนี่เข้ามาเติมด้วยก็ดูน่าสนใจขึ้นเยอะเลยนะครับแล้วก็ฝั่งนี้เนี่ยเรียกว่าเป็นฝั่งคลาสสิกเลยนะครับอันนี้หลายๆคนคุ้นเคยกันอยู่แล้วก็คือตระกูลคากี feel Mechanical นั่นเองนะครับก็เป็นตระกูลที่แบบเป็นเครื่อง Mechanical อ่ะแต่ว่าต้องเป็นแบบ manual winding นะไม่ได้เป็น auto นะครับซึ่งแน่นอนว่าก็จะทำให้ตัวเรือนเนี่ยมีความบางนะครับใส่สบายแล้วก็คนที่แบบอยากเริ่มใช้งานนาฬิกาไขลานอ่ะแล้วก็อยากได้หน้าตาดูวินเทจหน่อยดูเป็น feel watch ย้อนยุคไอ้ตัวนี้ตอบโจทย์สุดๆนะครับซึ่งหลังๆมาเนี่ย Hamilton เริ่มออกสีสันมาเยอะมากแล้วนะมีทั้งสีดำนะครับเป็นตัวสีแบบเป็น sand brush นะครับก็คือแบบเหมือนเป็นการพ่นทรายเข้าไปให้แบบ texture มันดูด้านๆหรือว่าจะเป็นตัวแบบ bronze bronze นะครับสีแบบทองๆหน่อยซึ่งก็ดูสวยมากนะครับ เป็นตัวแบบ พี วี ดี เป็นตัวแบบเคลือบสีดำมา coating มาทั้งตัวเรือนก็มีเหมือนกันนะครับเป็นไทเทเนียมอะไรแบบนี้ก็มีนะซึ่งก็ทำให้แบบมี option ในการเลือกซื้อได้อีกเยอะเลยนะครับแล้วก็แน่นอนนะครับนี่ตัว Murph นะครับตัว Murph นี่ก็ยังแบบโหขายดิบขายดีอยู่นะครับมีทั้งไซส์ใหญ่ไซส์เล็กนะครับสี่สิบสองมิลกับสามสิบแปดมิลเป็นนาฬิกาที่มาจากหนังเหมือนกันนะครับจาก Interstellar อันนี้ผมก็แบบบอกไปหลายรอบแล้วว่าผมชอบมากนะครับก็มาเลือกซื้อกันดูได้นะครับแนะนำเลยอันนี้ Murph นี่ต้องมีจริงๆนะทุกบ้านควรจะมีนะครับแล้วก็ถัดมาเนี่ยก็จะเป็นตระกูลอื่นๆนะครับเป็นตัวแบบคากีที่แบบมีการทำขอบเป็นแบบเข็มท่งเข็มทิศอะไรก็ว่ากันไปก็ลองมาเลือกกันดูได้ซึ่งรุ่นนี้ผมก็รีวิวไปแล้วนะครับก็ลองไปดูรีวิวกันได้นะครับก็ใส่ดีเหมือนกันนะสำหรับรุ่นนี้เปลี่ยนสายสนุกมากนะครับก็ประมาณนี้อันนี้ก็เป็นคอลเลกชันพื้นฐานที่ปกติเราก็จะเจอได้ในช็อป Hamilton อยู่แล้วก็ที่นี่ก็ถือว่ามีมาค่อนข้างจะครบเหมือนกันนะครับซึ่งเดี๋ยวเหลืออีกตู้หนึ่งไปดูกันว่ามีอะไรบ้างนะครับ และสำหรับใครที่ชื่นชอบนาฬิกาแนวคลาสสิกคลาสสิกหน่อยนะครับก็ต้องโซนนี้เลยนะครับเพราะว่าโซนนี้เนี่ยจะเป็นตระกูลอเมริกันคลาสสิกหรือว่าเป็นรุ่นที่แบบมีความคลาสสิกย้อนยุคดูเก่ามากๆนะครับอย่างอันเนี้ยก็เป็นตัวที่ผมเพิ่งรีวิวไปนะครับก็คือเป็นรุ่นโบตันซึ่งเป็นรุ่นที่ไป collab กับอินเดียนาโจนส์นะครับก็มาจากภาพยนตร์เหมือนกันนี่แหละนะครับเนี่ย Hamilton เขาจะมีอะไรแบบนี้อยู่ตลอดเลยก็คือทำนาฬิกาให้กับหนังเรื่องนั้นเรื่องนี้ตลอดนะครับซึ่งอย่างรุ่นนี้เนี่ยก็เป็นรุ่นที่แบบโอ้โหดูวินเทจจัดเลยนะครับใครที่ชื่นชอบนาฬิกาจากยุคก่อนนะเรือนทองทองนะครับหน้าตาดูแบบย้อนยุคคลาสสิกสวยๆอันเนี้ยตอบโจทย์มากนะแล้วก็รุ่นโบตันเนี่ยเป็นรุ่นหนึ่งที่ใส่สบายมากนะเพราะว่าตัวเรือนเขาเนี่ยจะดูโค้งๆนะครับแล้วก็จะดูแนบเข้ากับข้อมือได้ดีมากซึ่งมีให้เลือกสองไซส์ด้วยนะครับไซส์เล็กก็ได้ไซส์ใหญ่ก็ได้นะครับก็ลองมาเลือกกันดูได้นะอันนี้เป็นทรงเคสที่แบบมีความ unique สุดๆเลยนะครับแล้วก็ถัดมาเนี่ยก็จะเป็นตระกูลอเมริกันคลาสสิกที่เป็นรุ่น chronograph นะครับซึ่งซีรีส์เนี้ยหลายๆคนแบบโหเชียร์ให้ผมรีวิวมากๆเลยเพราะว่าเป็นหน้าแพนด้าที่ดูเท่มากๆนะครับคือคู่สีเยอะด้วยนะมีทั้งแพนด้าปกติแล้วก็มีทั้ง reverse panda มีแบบแพนด้าขอบดำกับแพนด้าขอบขาวด้วยนะครับคือ option เยอะจริงๆโดยที่หน้าตาเนี่ยโหดูคลาสสิกจริงอ่ะสมชื่อเลยนะครับใครที่ชอบนาฬิกา chronograph อ่ะอยากได้แบบแนวย้อนยุคหน่อยๆแต่ว่าไม่อยากให้หวือหวามากแต่ก็ต้องการความเป็นแพนด้าอยู่ความ Sport อยู่เบาๆอันนี้จะตอบโจทย์เลยนะครับหน้าตาทรงมากลมๆเคสมาสวยเลยนะครับประมาณนี้นะแล้วก็ถัดมาเนี่ยก็เป็นตระกูล Hamilton พี เอส อาร์ นะครับก็เป็นซีรีส์นาฬิกาควอตซ์นาฬิกาดิจิตอลเรือนแรกๆของโลกนะครับที่แบบเป็นอะไรที่โด่งดังมากๆแล้วก็ที่ผ่านๆมาเนี่ยออกมาหลากหลายสีเหมือนกันมีรุ่นพิเศษที่แบบไปทำกับ The Matrix ด้วยนะครับก็ไปตามดูตามหาซื้อกันได้นะครับอันนี้ก็มีมาให้ดูสามเรือนนะสามสีสวยมากนะครับผมก็เคยรีวิวไปแล้วเหมือนกันนะครับอันนี้อยากดูไปตามดูในช่อง Pond Review ได้นะครับก็ทั้งหมดละประมาณนี้นะครับนาฬิกา Hamilton ในช็อปของ Hamilton ที่เซ็นทรัลในเมกะบางนานะครับก็แน่นอนนะครับว่ามันมีโปรด้วยนะครับใครที่จะมาซื้อนะครับก็โปรแรกเลยเนี่ยสำหรับคนที่มาซื้อในวันศุกร์เสาร์อาทิตย์นะครับก็จะได้รับส่วนลด ห้าเปอร์เซ็นต์ on top ไปเลยนะครับอันเนี้ยจะมีถึงวันที่ เก้า เมษายนนี้เท่านั้นนะครับวันที่คลิปนี้ on นะจนถึง เก้า เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นี้นะครับแล้วก็แน่นอนใครที่แบบมีบัตรเครดิตต่างๆนานาและมีแต้มอ่ะก็สามารถใช้บัตรเครดิตเนี่ยมาแลกส่วนลดได้นะครับเพียงใช้แต้มเท่ากับยอดซื้อนั่นเองนะครับซึ่งรายละเอียดต่างๆเนี่ยสามารถติดต่อสอบถามพนักงานที่ช็อปได้เลยนะครับเดี๋ยวเขาจะให้ detail ว่าบัตรไหนลดยังไงอะไรยังไงได้บ้างนะครับก็ลองมาดูกันได้นะครับสำหรับคลิปนี้ก็ประมาณนี้นะครับแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าครับสวัสดีครับ และนอกจากนี้นะครับตัว Hamilton เนี่ยยังมีไปเปิด Pop Up Store ที่สยาม Discovery ด้วยนะครับจะอยู่ตรงชั้นหนึ่งนะครับตรงทางเชื่อมสยามนั่นเองนะครับโดยระยะเวลาในการเปิดเนี่ยเขาจะเปิดถึงวันที่ สามสิบ เมษายนนี้นะก็จะมีนาฬิกาคอลเลคชัน Dune เนี่ยไปแสดงให้ดูด้วยนะครับใครที่อยากเห็นตัวจริงก็ไปดูกันได้นะครับ